What we do here is go
สวัสดีครับ วันนี้ภารกิจพิเศษ เดี๋ยวจ่าจะไปออฟฟิศแต่ขากลับจ่าจะแวะไปเจอน้อง Pete และการสัมภาษณ์พิเศษ Exclusive กับน้อง Pete ที่จะถูกส่งไปโรงเรียนทหาร วันจันทร์นี้ที่ 18 พฤษภาคม ว่าชีวิตน้องเขาจากเด็กทำงานในออฟฟิศเงินเดือนดีๆทำในบริษัทอันดับหนึ่งของเมืองไทย ชีวิตได้หันหวนแล้วทำไมมีงานดีอยู่แล้ว เงินเดือนดีอยู่แล้วทำไมน้องเขาถึงได้มาเข้าเป็นทหารเรืออเมริกา เราลองตามจ่าไปฟังการสัมภาษณ์สดๆกับน้องเขาครับผม เจอแล้วครับ น้อง Pete เรา และจ่าจะถือโอกาส สอนน้อง Pete เตรียมตัวไปโรงเรียนทหารทำพวก facing movement ก็คือซ้ายหัน ขวาหัน และตะเบะครับผม Left face 2 1 0อ้าว โอ้โห สวยงามครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปคุยกัน โอ้โห เมื่อกี้ถ่ายคลิปเสร็จแล้วจ่าลืมไปอย่างหนึ่งฮะ มาหาน้องเพื่อเอาสิ่งนี้มาให้น้องโดยเฉพาะเลยฮะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เราแหมศาสนาพุทธ
พี่เอาเข้าได้เหรอ
ตะกรุดปลุกเสกครับ น้องครับ เข้าได้ครับ แต่ว่าน้องไม่สามารถใส่ได้ในช่วงฝึก แต่ว่าใส่เอาเก็บไว้ในที่นอนเราได้
ครับพระเอาไปได้ไหม
นะ พระไปได้ เอาไปได้แล้ว แต่ว่าเราจะใส่กับตัวเราไม่ได้
ได้
โอ้โห
ขอบคุณครับ
ขอให้น้องปลอดภัยปลอดภัยนะฮะ แล้วยังไง พี่แม่งโคตรโคตรจะเป็นกำลังใจให้เลยว่ะ
ขอบคุณครับพี่
โคตรโคตรโคตรสู้เลยเนี่ย คือที่จ่าพูดว่าโคตรสู้เนี่ยเพราะว่าน้องเขามีทางเลือกเยอะฮะ ไม่จำเป็นต้องมาเข้าทหารฮะ <laughs> แต่แม่งโคตรได้ใจเลยฮะ
What we do here is go back, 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 back.
ครับ
โอเคครับผม เจอกับ
น้อง Pete ครับ
น้อง Pete ครับผมจ่าโอครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราโชว์ชาวบ้านกัน โชว์พี่ๆน้องๆก่อนว่า นี่วิวเซียโตรครับ สวยไหมฮะ อากาศดีมากเลยฮะ ตอนนี้กี่องศาครับ
ตอนนี้ประมาณ18องศาครับ
18 องศา
ครับ
อากาศโคตรจะดีแต่ยังอยู่เจ้าช่วงโควิดระบาดอยู่ฮะ ก็ต้องอยู่ห่างกันเรามีแมสก็เลยอยู่ใกล้ชิดกันได้ แต่ยังไม่แตะเนื้อต้องตัวน้องเขานะฮะ
ครับ
โอเคครับจะได้มีโอกาสออกมาสำนักงานใหญ่ในเมืองเซียโตรแล้วก็กำลังจะกลับบ้านแต่ต้องมาแวะ say goodbye น้องเขาก่อนอย่างที่เราจำกันได้น้อง Pete ได้ออกคลิปของจ่าเมื่อเดือนที่แล้ว พูดถึงการพาเข้าสมัครทหารอเมริกันนะฮะ และวันนี้จ่าได้โอกาสอยากจะมาเจอน้องและ say goodbye น้องเพราะน้องจะส่งออกวันไหนครับ
ครับ วันจันทร์นี้แล้วครับ
จันนี้นะ
ใช่ครับ18 ใช่ครับ
18 โอ้โห พี่โคตรตื่นเต้นเลยไปแทนได้ปะเราสลับกันไหม
<laughs>
<laughs> โอเคครับ วันนี้เราก็มาสัมภาษณ์กับน้องนะฮะ เดี๋ยวแล้วก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับน้องว่า เตรียมตัวกันยังไง เป็นอะไรมายังไงจากเมืองไทยจนมาถึงจุดนี้ จุดเปลี่ยนชีวิตอยู่ตรงไหน งาน อดีตเคยทำอะไรมาบ้างทำไมจนถึงมา ศึกษาหรือว่าอยากมาเป็นทหารในอเมริกาเนาะยังไงเดี๋ยว
ได้ครับ
จะเริ่มดึงคำถามแรกเลยฮะ ขอให้น้อง Pete แนะนำตัวฮะ เป็นคนที่ไหนเกิดที่ไหน
ครับ
คร่าวๆกับการศึกษาด้วยครับ
ครับ ก็ชื่อ Pete นะครับ เกิดที่บรุกลินนิวยอร์กนะครับ พื้นเพก็เป็นคนโตที่จังหวัดกรุงเทพนะครับ คือเกิดที่อเมริกาไปโตที่กรุงเทพมหานคร นะครับ จบการศึกษาจากวิทยาลัยดุสิตธานีนะครับ จบ Le Cordon Bleu ครับ จบเรียนเชฟทำอาหารมานะครับผม
โอ้โห ทำอร่อยไหมเนี่ย
ก็ต้องลองดูครับ
สาวๆกรี๊ดกราดเลยป่ะเนี่ยทำอาหารเนี่ย
ต้องลองมาทานดูครับอันนี้
โอ้โห
ครับสิบปากว่าไม่เท่าเอามาชิมเองครับพี่
โอ้นั่นไง แล้วตอนนี้ให้น้อง Pete บอกประวัติคร่าวๆว่าเป็นไงมายังไงมาถึงมาอยู่ในอเมริกาได้ครับ
ก็นั่งเครื่องบินมา
<laughs> เดี๋ยวพี่ปิดคลิปแล้วกันน้อง <laughs> ชอบชอบชอบ
<laughs> อ๋อเพราะว่าคือจะบอกว่ายังไงดี
คือเราเกิดที่นี่อยู่แล้ว
เกิดที่นี่อยู่แล้วใช่ครับ
แต่เรากลับไปโตที่เมืองไทย
กลับไปโตเมืองไทยใช่ครับ แล้วก็
แล้วงานที่เมืองไทยตอนอยู่เมืองไทยเราโตเมืองไทยเราจบเมืองไทยเราก็ทำงานที่เมืองไทยใช่ไหมทำงานอะไรฮะ
ใช่ครับทำงานเป็นผู้จัดการผู้ช่วยผู้จัดการสาขาห้างร้านค้าปลีกที่ใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยครับ
อันดับหนึ่งเลย
ใช่ครับ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะแล้วทำไมเราหันเหมาอยู่อเมริกาทำไมถึง say goodbye งานนะ
มันเกิดมันเกิดช่วงที่ว่าพูดง่ายๆคือเศรษฐกิจไม่ดีครับเขาต้องการลดต้นทุนโดยการ จ้างออก นะครับก็คือจ้างพนักงานออกนะครับเราก็เป็นหนึ่งในที่โดน ไปด้วยนะครับก็เป็นนโยบายบริษัทของเขานะครับแล้วเขาก็จ่ายเงินมา
โดน เป็นก้อนใหญ่
เป็นก้อนใหญ่เหมือนกันใช่ครับ
แล้วก็ให้เราออก
ให้เราก็คือให้เราออกเพราะว่าเขาก็ต้องการลดต้นทุนเหมือนกันนะครับมันก็เป็น
บอกได้ไหมฮะว่าทำงานกับบริษัทนั้นกี่ปีฮะ
ก็ประมาณ2 ปีครึ่ง
2 ปีครึ่ง
ใช่ครับ
แล้ว2 ปีครึ่งเสร็จเนี่ยพอเราว่างงานแล้วคราวนี้ก็เลยเฮ้ยลองมาลองชีวิตในอเมริกาดูอย่างนั้นเลยฮะหรือว่ายังไง
มันมีจุดหนึ่งที่ว่ามันเราไปสมัครงานก็คือช่วงนั้นเป็นช่วงที่ว่ามันเป็นช่วงปิด period ของปีพอดีคือมันทำให้แบบว่าการหางานที่เมืองไทยมันยากมาก
โหการแข่งขันเยอะนะพี่ว่านะ
นะครับ ใช่ครับเพราะว่าเขาเป็นช่วงที่เขาต้องการทำปิดไตรมาสปิดปีเพื่อว่าจะเหมือนกับว่าคล้ายๆกับผลกำไรบริษัทก็คือเขายังไม่ค่อยจะรับพนักงานใหม่ก็คือจนรอจนกว่าแบบมันก็หลายเดือนนะครับก็
แล้วเราว่างงานตอนนั้นกี่เดือนแล้วฮะ
ประมาณ6-7 เดือน
เราถึงตัดสินใจเฮ้ยไหนมาลองดูอเมริกาดูไหม
ใช่ครับตัดสินใจว่ากลับมาอเมริกาสักครั้งหนึ่งลองกับมันกับสักตั้งหนึ่ง
ชีวิตยิ่งกว่าละครจริงๆนะฮะสรุปน้องก็หันเหเลือก
ใช่ครับ
option ที่จะมา ไม่ได้ถือว่าเสี่ยงแต่เฮ้ยลองมาดูว่าอเมริกามีอะไรให้ offer บ้าง ตอนนั้นน้องก็อยู่อเมริกาประมาณ8 ถึง 9 เดือน
9 เดือนครับ9 เดือน
แล้วเราลองอะไรมาบ้างครับ8-9 เดือนเนี่ย
ก็มาถึงก็มันยังไม่มีงานนะครับก็
ยากไหมหางานในอเมริกา
มันก็หางานยากไหมถามว่ายากก็ยากง่ายก็ง่ายครับมันอยู่ที่ว่าคุณเลือกงานหรือเปล่า
อืม
คือถ้าสมมติคุณไม่เลือกงานคุณก็ได้งานคุณก็ได้งานเพราะว่าทุกที่มันมีงานให้ทำหมดแล้วครับอเมริกามันไม่ได้ยากอยู่แล้วแต่ว่าอยู่ที่คุณตัวคุณเองคุณตั้งใจที่จะมองหาโอกาสหรือเปล่านะครับ
เราเคยท้อไหมฮะแบบเฮ้ยฉันทำงานออฟฟิศแล้วเรากลายมาเป็นเชฟเนี่ยเราท้อไหมฮะเคยแบบมีแบบเศร้าไหมหรือว่าเฮ้ยทำไมชีวิตเรามาหันเหอยู่ตรงนี้ได้ไหมหรือไม่เคยคิดเป็นทางลบเลยครับ
มันถามว่าท้อไหมท้อได้ครับแต่อย่าถอยอะพี่
โอ้โห
มันท้อได้นะทุกคนก็ท้อครับแต่ว่าคำเดียวคือท้อแต่อย่าถอยอะครับ
จดครับจด ท้ออย่าถอยฮะ
ใช่ครับคือมันคือเรามองว่าชีวิตมันอายุมันยังไม่มากอะครับมันยังเดินหน้าไปต่อมันยังมีโอกาสสำหรับตัวเราเองอะครับเราอย่าทิ้งโอกาสเรา ต้องเดินไปข้างหน้าครับ
พี่ทำความเข้าใจนะว่า
อืม
เฮ้ยไออุปสรรคที่บริษัทที่เมืองไทย
ครับ
ถือว่า lay off อะนะ
lay off ใช่
เราไม่ได้ล้มเว้ยเราแค่สะดุดแล้วเราก็มาตั้งต้นใหม่
ใช่ครับ
น้องก็มาลองชีวิต 8-9 เดือนในอเมริกา
ใช่ครับ
แล้วเกิดมีแรงบันดาลใจอะไรถึงอยากมาศึกษาเป็นทหารเรืออเมริกันครับ
อืม
อย่าบอกว่าพี่ไปหลอกเองมานะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ มันมีจุดจุดหนึ่งที่แบบเราอยากจะมองว่าเราอยากจะแบบเฮ้ยเรามาอเมริกาเรามาตัวคนเดียวคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้มา เราไม่อยากจะแบบเป็นภาระใครถูกไหมครับเราอยากจะแบบมีงานที่แบบเฮ้ยอย่างน้อยคือมันต้องหางานที่มั่นคงแล้วกับชีวิต นะครับงานที่มั่นคง
มั่นคง
นะครับคืออายุมันก็เริ่มจะ ก็จะเข้าเลข3แล้ว
ครับครับ
ครับก็ต้องหางานที่มันรู้สึกว่ามันต้องมีชีวิตมันต้องมั่นคงแล้วมันต้องมีอะไรกับชีวิตแล้วมันจะไปทะเลถลายไม่ได้แล้วเพราะว่าเด็กๆผมก็ไม่ได้แบบไม่ได้คิดเยอะขนาดนี้
เราไม่ใช่เด็กๆละเรา
ใช่ครับช่วงวัยรุ่นก็คือจะเป็นทะเลถลายอยู่แต่ว่าพอเนี่ยมันโตขึ้นมาแล้วมันต้องเฮ้ย มันต้องมองไปข้างหน้ามองอนาคตแล้วว่ามีอะไรงานอะไรบ้างที่มันสามารถทำให้เรามีอนาคตที่ดี
ครับ แล้วถ้าใครสงสัยว่าน้องเขามาเจอกับจ่ายังไงหรือว่าสมัครทหารยังไงกลับไปดูคลิปเก่านะฮะน้องคุยกัน detail มากเลยครับว่าน้องมาเจอกับจ่ายังไงแล้วเราสมัครการเป็นทหารยังไงเราพูดถึง step by step นะฮะกลับมาอีกเรื่องนะฮะตอนนี้โควิด -19 เนี่ย
ครับ
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีเอฟเฟกต์ทางบ้านไหมว่าหนักไหมหรือว่าทุกอย่างโอเคอยู่ฮะทางที่เมืองไทยครับ
อืมทุกอย่างโอเคครับเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็เกษียณหมดแล้วครับก็คือเขาก็อยู่บ้านครับส่วนทางน้องสาวก็ทำงาน work from home ครับก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากมาย
ครับผม
มีนิดหน่อยครับไม่ได้เท่าไร
บอกพ่อแม่กับน้องสาวหรือยังว่าเข้าทหาร
บอกแล้วครับบอก
เขาภูมิใจไหมฮะ
ครับ เขาก็
หรือว่าเขากลัว
เขาภูมิใจครับเขาก็บอกมันเขาก็อยากจะให้เป็นเพราะว่าเหมือนกับว่าเขาบอกเฮ้ยมันเป็นงานที่แบบดีนะมันเป็นสวัสดิการดีทุกอย่าง มัน cover everything ทุกอย่างกับชีวิตคนคนหนึ่ง
ก็ถือว่าเราก็มีคน
คือใช่
support decision
ครับคุณพ่อคุณแม่เขาก็อยากให้เป็นครับเขาบอกว่าเฮ้ยมาไหนๆก็มาแล้วก็ลองมาสักตั้งหนึ่ง
อืม แล้วเนี่ยเหลือไม่กี่วันเองเนี่ย
ครับ เหลือ4 วัน3-4 วัน
ตื่นเต้นมากน้อยแค่ไหนฮะแล้วเวลาถ้าเราตื่นเต้นเนี่ยเราหาอะไรมาแก้ให้หายตื่นเต้น
<laughs> เป็นไร
ออกไปวิ่งออกไปกำลังกายป่ะไปออกกำลังกาย
วิ่งวิ่งวิ่งครับวิ่งก็คือทุกนี้ก็คือก็วิ่ง5 วันต่อสัปดาห์แล้วกันมีอู้บ้างอะไรบ้างครับวิ่งทุกวัน
ผอมเยอะนะเนี่ย
ครับก็วิ่งวันละ9ไมล์10ไมล์ประมาณเนี้ย9ไมล์10ไมล์ประมาณเนี้ย
เอาขาจ่าไปวิ่งแทนได้ไหม
<laughs> ครับ
ตื่นเต้นนะสรุป
ก็ตื่นเต้นไหมมันก็มีบ้างที่ตื่นเต้นครับแต่ก็ไม่ได้ถึงกับขั้นขนาดแบบขนาดนั้นครับ
กลัวไหมฮะ เข้าทหารเนี่ยจะไปส่งออกวันจันทร์เนี่ยกลัวไหม
กลัวไหมเหรอครับ มันมาถึงขนาดนี้ได้ผมไม่มันไม่มีคำว่ากลัวแล้วอะพี่ ไม่มีคำว่ากลัวไม่มีคำว่ากลัวแล้วครับแต่มันมีแค่กังวลนิดหน่อยมากกว่า
The unknown ที่สิ่งที่เราไม่รู้
คือ ใช่ครับ สิ่งที่เราไม่รู้คือมันเป็นสิ่งที่เรากังวลมากกว่าแล้วก็อย่างหนึงคือเรื่องของภาษานิดหน่อยซึ่งภาษาผมก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษถึงขั้นแบบ expert อะไรกับเขา ก็คือที่เราคือกังวลเรื่องนี้นิดๆหน่อยๆครับ
ครับถ้าใครมี ความกลัว The unknown นะฮะอย่าลืมไปดูคลิปจ่ากันวิธีการใส่กางเกง
ใช่
งงงงงงต้องไปดูถึงจะรู้ว่าจ่าพูดถึงอะไรการใส่กางเกง
<laughs> ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหมใช้วิธีการใส่กางเกง
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ
เขา
คือมันจะมีความรู้สึกที่เรา control ไม่ได้แต่พอเรารู้สึกความรู้สึกแบบนั้นเมื่อไหร่
ใช่ใช่
ให้ถามตัวเองไอ้คนที่เราหวั่นๆกลัวๆเขาใส่กางเกงยังไงเดี๋ยวเอาของจ่าไปใช้
อืม
work
ใช่ work
จ่าใช้ประจำน้อง
ใช่ครับ
Pete เตรียมตัวยังไง
ก็จะมีในส่วนที่ต้องฝึกท่องก็จะมี11 ข้อของทางทหารนะครับกฎ11 ข้อที่ต้อง
ต้องตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยนะ
ต้องเป๊ะ ใช่ครับก็ต้องตรงก็จำอยู่ครับก็ต้องท่องนะครับพยายามท่องทุกวัน นะครับ
First General Order
To take charge this post and government properly in view
โอ้โห
ใช่ครับ
จ่ายังลืมอ่ะ <laughs> มันมี11ข้อครับที่ทหารใหม่ต้องท่อง
ต้องท่อง
และทุกคำต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
ครับ
และถ้าเขาถามเนี่ย ต้องตอบทันทีฮะถ้าไม่ตอบจะโดนลงโทษในการ
วิดพื้น
วิดพื้น
ซ่อมอะครับ
<laughs> เตรียมตัวอะไรอีกไหมครับ
ก็มีในส่วนของออกกำลังกายครับ
ครับผม
physical ก็มีการก็วิ่งครับวิดพื้น sit up ก็คือเป็น basic training ของเขาอยู่แล้วก็คือก็เตรียมตัวให้พร้อมเพราะว่า ก็คงไม่อยากแบบไป ไม่ไหวตอนที่ไปฝึกจริงครับก็คือเราก็ต้องเตรียมตัวเตรียมร่างกายฟิตร่างกายให้พร้อมทุกวันนะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพนะครับแล้วก็ อยู่ห่างจากผู้คนนะครับก็พยายามไม่ต้องไปพบปะกับใครมากมายเพราะช่วงนี้ก็คือต้องดูแลตัวเองนะครับเพราะว่าโควิด-19
ครับ
ด้วย
เคยคิดไหมว่าเด็กพวกนี้ที่เข้าสมัครเข้าทหารเนี่ยส่วนมากจะประมาณ 17-21 แล้วเราอายุ 20 ปลายๆใกล้เลข 3เนี่ย
ครับ
เรากลัวไหมว่าเรา จะไม่ทันเขาเรื่องร่างกายอะไรเงี้ยเราเคยอย่างนั้นไหม เราคิดเรื่องถึงเรื่องนั้นไหมครับ
อืม ถามว่ากลัวไหมครับมันไม่ได้กลัวนะพี่แต่ว่ามัน คือคิดว่าเราพร้อมอะ
โอ้โห
ใช่ครับเราพร้อมเราเต็มที่กับมันนะครับ
ชาติไทยไม่ให้เสียชื่อไง
ครับ
ไอ้จ่าเอ้ย
เราพร้อมอะครับก็รู้ว่าเอ้ยอย่างน้อย คือเขาถ้าเขาเด็กกว่าหรือเขาแข็งแรงกว่าเราก็ต้องฝึกให้มากกว่าเขา
โอ้โห
ครับถ้าเขาเราต้องฝึกให้มากกว่าเขามากขึ้น
จดครับจดครับ
ครับ เราต้องฝึกให้มากกว่าเขาใช่ครับ
ครับ โคตรได้ใจเลยว่ะ พี่โคตรดีใจเลยที่พี่แวะมาสัมภาษณ์เนี่ยแบบพี่แบบมันทำให้ยังไงอะ จ่าที่เป็นทหารมัน
มีไฟอะ
แบตเตอรี่ใกล้จะหมดแล้วอ่ะนี่มันชาร์จขึ้นมาแล้วอีกอ่ะโอ้ยอยากกลับไปเป็นทหารใหม่ไปวิดพื้นวิดพื้นอีก <laughs> โอเคครับคำถามต่อไปนะฮะหวังอะไรครับจากการเข้าไปเป็นทหาร
จริงๆก็อยากได้ที่อยากได้นะครับมันก็จะมีในเรื่องของความกล้าความเป็นผู้นำแล้วก็กล้าออกมาจาก comfort zone ครับคือเผชิญหน้ากับอุปสรรคปัญหา
พี่เชื่อว่าแค่น้องพร้อมที่จะเซ็นสัญญาแล้วก็บอกใจตัวเองว่าฉันพร้อมจะไปทหารนั่นก็คือก้าวแรกที่น้องได้ออกมาจาก comfort zone หรือวงกลมที่น้องได้ขีดตรีตาไม่ให้เราออกมาเป็นปีแล้วอ่ะนี่เราก้าวมาแล้วคุณสุดยอดเลยว่ะขอให้น้องประสบความสำเร็จว่ะพ
ครับ ครับ ครับผมี่
โคตรจะเป็นกำลังใจให้เลย
ครับ
ครับผมครับครับ สุดยอดสุดยอดว่ะแล้ว ยังไงเดี๋ยวเราก็คุยกันตลอดเดี๋ยวไงมีอะไรแนะนำให้เลื่อนขั้นเร็วๆให้ขึ้นขั้น
ใช่ครับ
ยังไงอย่างงี้นะเดี๋ยวจ่าจัดให้ฮะกลัวไหมถ้าอนาคตอเมริกาจะเข้าสงครามอีกรอบเนี่ยเราจะกลัวไหม
<laughs> คือจะพูดยังไงดีมันคนมันก็กลัวนะครับแต่ว่าคือคนเรามันเกิดครั้งเดียวตายครั้งเดียวอะพี่
อ่า
เกิดครั้งเดียวตายครั้งเดียวเราก็ทำให้เต็มที่ถามว่ากลัวตายไหมทุกคนกลัวตายอยู่แล้วมันเป็นเรื่องปกติแต่ว่าเราแค่มีสติว่าเฮ้ยอย่างน้อยทุกคนเรามีสติครับว่าวันนี้เราทำดีที่สุด
ครับ ครับ
นะครับเราไม่รู้ว่าเราจะตายวันไหนตายเมื่อไหร่แต่ว่าอย่างน้อยคือเราต้องมีสติ
ครับ
ครับอืม
โอ้โห จ่ารับประกันน้องเขาไปสายงานที่จ่าจัดให้ <laughs> ไม่ต้องไปแบกปืนด้วยนะ
<laughs>
<laughs> ไม่ต้องกลัวครับสงครามตรงไหนก็นั่งอยู่บนเรือ
ครับ
ซ่อนอยู่ในเรือต่อ
<chuckles>
<laughs> เราทหารเรือเราซ่อนอยู่ในเรือฮะมีอะไรฝากพี่ๆน้องๆที่กำลังชมอยู่ไหมครับ
คืออยากเป็นกำลังใจทุกคนนะครับว่าทุกคนนะครับก็คืออยากให้มอง ไปข้างหน้าครับสายงานทหารเนาะมันก็ไม่ได้น่ากลัวที่คิด นะครับคืออยากจะให้ลองมาศึกษาดูครับมันมีงานหลายจ็อบที่แบบว่ามันทำให้ มันน่าสนใจหลายอย่างเหมือนกันนะครับ ครับอย่าลืมนะครับติดตามนะครับเพจจ่าโออเมริกา Around the World นะครับอย่าลืมกดไลค์กด
อเมริกา around the world
Subscribe ด้วยนะครับผม
What we do here is go back, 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 back.
อ่ะตะเบะเลยครับตะเบะ โอ้สอนตะเบะเท้าส้นส้นส้นชน เออ โอเค สุดยอด นิ้วโป้งต้องเป็นอย่างนี้เหมือนมือคาราเต้ เราเอามืออย่างนี้ไม่ได้ สุดยอด สุดยอด โอเค แล้วมือเนี่ยต้อง roll เหมือนเรามี quarter แล้วก็ต้องอยู่เส้นเหมือนเห็นป่ะเส้น seam อะ seam of the can ใช่ป่ะเราต้องชนอยู่ตรงนั้น ทุกครั้ง เวลาเราถือเนี่ยเราเหมือนมี quarter อยู่ตรงใน roll เราเนี่ย เห็นป่ะเราอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ อยู่อย่างนี้ อยู่มืออย่างนี้ตลอด โอเค แต่ทุกครั้งเวลาเราตะเบะเนี่ย มันจะมีหมวกไง แต่ครั้นี้ก็คือเราไม่มีหมวกเราก็ต้องตะเบะอย่างนี้ แต่ส่วนมากไม่มีการตะเบะอย่างนี้อยู่แล้ว โอเค สุดยอด โอเคครับ ยังไงก็คือ เดี๋ยวจ่าจะ mentor น้องให้น้องเตรียมตัวนะฮะ ก็คือเราจะฝึกน้อง Left face น้อง Pete ครับ เวลาเรายืนด้วยกันเนี่ย ส้นมันต้องชนกันตลอด ชนส้นต้องชนกันตลอด ใช่ เราจะอยู่ห่างกันไม่ได้ เราต้อง make sure ว่าส้นชนกันตลอดนะฮะ ยังไงก็ อ่ะ ลองดู left face โอ้โห right face โอเค เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวพี่จะให้น้องดูว่าพี่ทำยังไงนะ เพราะว่าน้องยกเท้า2 1 0อ้าว โอ้โห สวยงามครับ คือยกไปเลยไม่ต้องหมุนหมุนไป โอเค ตอนยกยังไม่ต้องยกนะ แต่หมุนไปก่อน หมุนไปก่อนเลย โอเค เออ คือน้องตวัดวงกลมอ่ะ
อ๋อไม่ต้องตวัด
ไม่ต้องเลย ยกมาเลย เออ น้องตวัดอ่ะ เออ อย่างนั้นเลย โอ้โห อย่างนั้นเลย ไม่ต้องตวัด เออ สุดยอด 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 อ่ะ ต่อไปก็ยากสุดหน่อยนะ
ตวัดหมุนตัวหมุนเทิร์นเอาท่าไหนนะพี่
ฮะ
ขวาป่ะ
no
ซ้าย
เท้านี้ก่อน เท้ายกเท้านี้
ครับตอนนี้
เท้าขวาก่อน
ขวา
about face
แล้วหมุนหันใช่ไหมพี่ ว่าไปอ๋ออย่างนี้
อ่ะ เออ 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 โอเค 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 นี่ขนาดไม่ได้สอนนะเนี่ย เออ ต้องฝึก ต้องฝึก เราอย่าตวัดเท้าดิ เรายกมาเลย เรายกมาเลย โอเค เอาใหม่ about face เออ ข้อยังชั่วแล้ว อ่ะ ไหนไหนลองดูของจ่า กดเข้าไปเลย เพราะต้องทำกล้องแนวนอน ก็ แต่ตอนที่เรามันเจอตรงกันเนี่ย เราไม่จำเป็นต้อง ให้มัน perfect อ่ะ เราสามารถเลื่อนให้มันแบบ ให้เคลื่อนที่ได้เพื่อ adjust ให้มันเข้าที่เข้าใจป
ครับ
เพราะมันจะให้ perfect เลยมันยาก
ครับ
เห็นป่ะ เราก็แค่มาข้างหลังใช่ปะ
อืมแค่นี้
ได้นะ
ได้ครับ
โอเค ลองใหม่ลองใหม่ อ่ะ About face โอเค ต้องไปฝึกหน่อย แต่ว่าใกล้ละ ใกล้คอนเซปต์ละ